ในฐานะเมืองหัตถกรรมโลกแห่งผ้าไหมมัดหมี่ จังหวัดขอนแก่นภาคภูมิใจในมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ผ้าไหมมัดหมี่แต่ละผืนไม่เพียงสะท้อนความงดงาม แต่ยังเป็นภาพสะท้อนของภูมิปัญญา ความตั้งใจ และวิถีชีวิตของชาวขอนแก่น และนี่คือเรื่องราวขององค์กรที่เป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนมรดกอันล้ำค่านี้ สมาคมส่งเสริมผ้าไทยจังหวัดขอนแก่น ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากการรวมตัวของนักวิชาการและนักธุรกิจ ผู้มีอุดมการณ์ร่วมกัน โดยมีนางยุพรัตน์ดวงดีทวีทรัพย์ เป็นนายกผู้ก่อตั้ง ด้วยสมาชิกเริ่มแรก ยี่สิบสอง ท่านตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาสมาคมได้ยึดมั่นในวิสัยทัศน์หลักคือ การส่งเสริมสนับสนุน และอนุรักษ์ภูมิปัญญาในการทอผ้าไหมมัดหมี่ และผ้าพื้นถิ่นของจังหวัดขอนแก่น ให้ชุมชนได้พัฒนาการทอผ้า การใช้สีสันให้ทันสมัย สอดคล้องกับจังหวัดขอนแก่น ในฐานะเมืองหัตถกรรมโลก และพร้อมประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนผ้าไหมขอนแก่น ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย ทั้งในและต่างประเทศ โดยมีค่านิยมหลักคือ อนุรักษ์ ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยภูมิปัญญา เทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ภายใต้การนำของนางยุพรัตน์ดวงดีทวีทรัพย์ ในปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีสมาชิกถึง แปดสิบสี่ ท่าน สมาคมได้ขับเคลื่อนองค์กรอย่างเป็นระบบ ครบทุกมิติ ตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ ในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาสมาคมส่งเสริมผ้าไทยจังหวัดขอนแก่น ได้ดำเนินงานตามภารกิจหลักอย่างต่อเนื่อง สร้างสรรค์ผลงานที่เป็นรูปธรรมในหลากหลายมิติ เราสนับสนุนและส่งเสริมศักยภาพของกลุ่มผู้ทอผ้า เพื่อเพิ่มรายได้และสร้างความเข้มแข็งให้กับครัวเรือน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาที่ยั่งยืน อาทิ การพัฒนาอาชีพสตรีและยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชน ด้วยการร่วมมือกับศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่น และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่น จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาและต่อยอดผลิตภัณฑ์ชุมชนอย่างสร้างสรรค์ ให้แก่ผู้ประกอบการ สิบ กลุ่ม พร้อมลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าอย่างใกล้ชิด ตลอดจนการร่วมประชุมวิชาการการพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่สากล สมาคมให้ความสำคัญกับการธำรงไว้ซึ่งสถาบันศาสนา และขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม เราเข้าร่วมและสนับสนุนกิจกรรมทางศาสนาอย่างต่อเนื่อง อาทิ การร่วมประชุมเตรียมการจัดงานเทียนพรรษา และผ้าอาบน้ำฝนพระราชทาน เชิญและถวายเทียนพรรษาพระราชทาน ณ วัดธาตุพระอารามหลวง ร่วมขบวนแห่สมโภชและพิธีถวายองค์พระกฐินพระราชทานของกรมทรัพยากรธรณี และของกระทรวงวัฒนธรรม พร้อมจัดทำโรงทานแก่ผู้มาร่วมบุญกฐิน ณ วัดหนองแวงพระอารามหลวง การร่วมพิธีอัญเชิญพระลับ พระศรีสัตนาคณหุต น้ำสงพระราชทานในโอกาสสงกรานต์ การร่วมพิธีทอดผ้าป่าฉลองวันสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตลาวไทย และพิธีทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา พิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคล การร่วมทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ และกิจกรรมต่างๆที่แสดงออกถึงความศรัทธา และส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา สมาคมส่งเสริมผ้าไทยจังหวัดขอนแก่น ได้ร่วมกิจกรรมเพื่อเทิดพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคลอย่างสม่ำเสมอ อาทิ พิธีทำบุญตักบาตรน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ วันนวมินทรมหาราช การร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันประสูติของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ รวมถึงการเข้าร่วมโครงการน้ำพระทัยพระราชทาน โดยมอบแพมเพิร์สเด็ก สามพันสามร้อยหกสิบหก ชิ้น และชุดตรวจ เอ ที เค หนึ่งร้อย ชุด ศิลปวัฒนธรรมคือมรดกอันล้ำค่าของชาติ สมาคมพร้อมอนุรักษ์ ส่งเสริมและสนับสนุนให้คงอยู่สืบไป เราเข้าร่วมกิจกรรมทั้งภาครัฐและเอกชนอย่างต่อเนื่อง อาทิ การส่งเสริมกิจกรรมสำคัญของจังหวัดขอนแก่น เนื่องในเทศกาลงานไหมนานาชาติ ได้แก่ กิจกรรมรำบวงสรวงสิบสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองขอนแก่น เป็นคณะอนุกรรมการจัดงานเดินแฟชั่นโชว์ผ้าไหมลากสู่โลก และผ้าไทยใส่ให้สนุก ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการส่งเสริมการเผยแผ่ชื่อเสียงของผ้าไหมขอนแก่น ให้เป็นที่ประจักษ์ในระดับสากล การส่งเสริมผ้าไทยในพิธีรับมอบแบบลายพระราชทาน ลายสิริราชตราภรณ์ เพื่อนำไปพัฒนาต่อยอด ประชาสัมพันธ์ และการเป็นกรรมการในงานประกวดผ้าลายพระราชทาน ลายสิริวชิราภรณ์อีกทั้งการสนับสนุนและการร่วมชมการแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติ ร่วมพิธีเปิดงานสีฐานเฟสติวัล บุญสมมาบูชานาค งานเสวนา Ambassador ผ้าขาวม้าซอฟต์พาวเวอร์ขอนแก่น ตลอดจนการจัดกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ในสมาคม เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย สมาคมให้ความสำคัญกับการสร้างสรรค์คุณประโยชน์เพื่อสังคม เราประสานความร่วมมือกับภาครัฐ และภาคเอกชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ อาทิ การร่วมประชุมระดมความคิดเห็นโอกาสธุรกิจ เอส เอ็ม อี ซอฟต์พาวเวอร์ อีสาน ร่วมงานสถาปนาคณะกรรมการสโมสรซอนต้า และงานฉลอง สามสิบ ปีโรตารี่มิตรภาพขอนแก่นการบันทึกความร่วมมือวิชาการนานาชาติอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ และเป็นเกียรติในงาน เอ็ม โอ ยู ของสมาคมไหมไทยและสิ่งทอขอนแก่น พิธีเปิดงานออนซอนงานศิลป์ถิ่นไหมเมืองขอน พิธีเปิดงานการจัดแสดงผลิตภัณฑ์และจำหน่ายสินค้า พิธีเปิดงานขอนแก่นแซ่บเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์ฟู้ดไทยแลนด์ ร่วมทำบุญโรงทาน ร่วมงานประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และร่วมเป็นกรรมการรอบตัดสิน ร่วมงานเฉลิมฉลองวันแห่งความรักกฎหมายสมรสเท่าเทียม ร่วมงานออนซอนไทยกาชาดภาค หก จัดที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย พิธีเปิดงานรวมพลังสตรีขอนแก่น ขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ในวันสตรีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมต้อนรับนายนิกรจำนง ผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ การร่วมงานเกษียณอายุราชการเพื่อแสดงความเคารพแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ การสนับสนุนงานครบรอบหอการค้าจังหวัดขอนแก่น การมอบจักรยานให้กาชาดจำนวน สี่ คัน ร่วมงานสาวโกโก้โกก็เท่ชมรมผู้สูงอายุ โรงพยาบาลขอนแก่น สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของเราในการร่วมพัฒนาจังหวัดขอนแก่นในทุกมิติ หัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนสมาคม คือความผูกพันและกำลังใจที่มีให้กันในหมู่สมาชิก เราจัดกิจกรรมสมาชิกสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอ ทั้งการประชุมสามัญประจำปี การประชุมสัญจรเพื่อสร้างสรรค์กิจกรรมร่วมกัน รวมถึงการดูแลและให้กำลังใจสมาชิกในทุกโอกาส และจากความมุ่งมั่นทุ่มเทตลอดปีที่ผ่านมา สมาคมและท่านนายกยุพรัตน์ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติมากมาย อาทิ โล่เกียรติยศบุคคลผู้สร้างคุณค่าจังหวัดขอนแก่น รางวัลแม่ดีเป็นศรีของชาติ และเกียรติบัตรจากกระทรวงวัฒนธรรม รวมถึงรางวัลมิตรภาพล้านนา รางวัลเหล่านี้คือความภาคภูมิใจ และเป็นเครื่องยืนยันถึงความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของทุกคน สมาคมส่งเสริมผ้าไทยจังหวัดขอนแก่น ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนและร่วมมือตลอดมา เรามุ่งมั่นที่จะเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญ ในการอนุรักษ์ ส่งเสริม และพัฒนาภูมิปัญญาผ้าไหมอันเป็นเอกลักษณ์ของขอนแก่น ให้คงอยู่คู่สังคมไทย และก้าวสู่ระดับสากล เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของผ้าไทย ร่วมสืบสานต่อยอดมรดกอันล้ำค่านี้ไปด้วยกัน